สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี ที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกายังแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคะปะลาโต จะ อิเจตัง รัตนังตะยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะสุภา อุปัสสวา อันตรายา จะ นาสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุโน ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
อิมัง
อิมัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะอุเทมะ
พุทธัสสะอุเทมะ
สุทธินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสัมมุลละโห
อาสัมมุลละหง
สีลทานัง
สีลทานัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
อายุงเทติ
อายุงเทติ
วัณณังเทติ
วัณณังเทติ
พลังเทติ
พลังเทติ
สุขังเทติ
สุขังเทติ
อนาคเต
อนาคเต
กาเล
กาเล
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งบิณฑบาต
ซึ่งบิณฑบาต
กับภัตตาหาร
กับภัตตาหาร
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์
ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงเป็นประโยชน์
จงเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
บุตรีบุตตา
บุตรีบุตตา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ถ้า ท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุข ยิ่งขึ้นไป
สาธุ
จ้า
อย่ามืนระวังเราอะไร
บ่ได้ใส่บาตรนำหมู่เด้
นี่ก็มาถูหลังคาเฮือน ปีนี้แฮ่งหลายกว่าเก่าเนาะ ปีหน้าย่านเดี๋ยวรถสุกอยู่ดอก หารถสุกเอา ให้ผู้เพิ่นถือจังหาง่ายแน่ ถือ ก็ถือว่าผู้หวังบุญหวัง ความสุขไปหน้าเนาะ อนาคตทำบุญเฮาก็ทำตามประเพณี ทำเคยเฮ็ดทุกปีเฮ็ดก็เฮ็ด พอออกพรรษาแล้วพระก็อยู่ครบไตรมาสแล้ว ทีนี้ก็ออกพรรษาแล้วก็ ห้วย สันข้าวคือเก่าเนาะ แต่ว่าบ่ใส่บาตรได้พระออกพรรษาแล้ว ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่ง รับพรโลดเนาะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง สุปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อายุวัฑฒะโก
ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆ
โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะบั ลาเทสีเสปทาวิโบกขเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัมปัตโตปโมทาติสุนังคันตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุปโนสุโม โตจักสุยินทังพัมมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกันตวานลพันตเต ป ทาขีเน
สาธุสาธุ